สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ กับช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ วันนี้นะคะน้องหมวยเตรียมรถคันพิเศษนะคะ ที่มาพร้อมกับส่วนลดสุดพิเศษเลยนะคะ ถึง 130,000 บาท เป็นโปรโมชั่นลดล้างสต็อกไปเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้กระบะพรีเมียมไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อหาน้องหมวยลี่ได้เลย 0944968939 นะคะ หรือว่า add ไลน์ QR code ด้านหน้านี้นะคะ มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ ใครอยากชมแล้วบ้างคะว่าเป็นรถรุ่นอะไรโปรโมชั่นอะไรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหมวยลี่ด้วยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวน้องหมวยจะพาไปชมรถกันนะคะ ว่าวันนี้น้องหมวยเอารุ่นไหนมาโชว์กันคะไปชมกันเลย นี่ค่ะเปิดตัวมากับสีเหลือง Lux Yellow แบบนี้เลยนะคะ เอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Ford Ranger Wildtrak นั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้น้องหมวยอยู่กับรุ่น Ford Ranger Wildtrak Bi-Turbo 10 AT ขับเคลื่อน 2 ล้อนั่นเองนะคะ กับเกียร์อัตโนมัติ6กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนั่นเองค่ะนะคะราคาค่าตัว 1,199,000 บาท สี Lux Yellow แบบนี้บวกเพิ่มอีก 10,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ น้องหมวยจัดส่วนลดให้ไปเลยค่ะ 130,000 บาทค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ รีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ สำหรับตัว Ford Ranger Wildtrak Bi-Turbo 10 AT ขับเคลื่อน 2 ล้อรุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ ไฟ daylight time ที่เป็นรูปแบบ C-Cam LED นะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับตัวชุดกันชนด้านหน้านะคะเขาจะเป็นเอกลักษณ์ในรุ่น Wildtrak เลยค่ะ ก็คือเป็นรูปตัว H นะคะ ตัดมากับสีชายกันชนด้านล่างที่เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยค่ะ และแน่นอนว่าตัว Bi-Turbo นะคะ ยังมาพร้อมกับกล้องหน้าให้เรียบร้อยอีกแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ สี Lux Yellow ต้องบอกเลยค่ะว่าเห็น100 เมตรก็ต้องรู้นะคะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Ford Ranger Wildtrak นั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นสีเอกลักษณ์ในรุ่นของ Ford Ranger Wildtrak เลยนะคะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ล้อยางเดิมนะคะ ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ รัดมาด้วยยางกู๊ดเยียค่ะ ขนาดหน้ายางจะอยู่ที่ 255/65 R18 ลายล้อแม็กสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อค่ะ แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นคอยล์สปริงพร้อมกับปีกนกคู่อิสระนะคะ คิ้วซุ้มล้อเดิมมาจากโรงงานจะเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ค่ะ ที่ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง 210 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ เป็น bi-turbo เทอร์โบคู่นั่นเองนะคะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ ก็ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกล้องมองรอบคัน 360 องศาเลยนะคะ มีมุมองศา Bird Eye View ให้อีกด้วยนะคะ ติดอยู่ตรงหูกระจกมองข้างนั่นเอง ซึ่งหูกระจกตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวล้อ แล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าเลยนะคะ เข้ากันได้อย่างหล่อลงตัวมากตัดกับสีเหลือง Lux Yellow แบบโคตรหล่อนะคะ ในหูกระจกนะคะ จะมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ มีกล้องนะคะ360 องศา แล้วก็มีแสงสว่างนะคะ เวลาเปิดลงจากรถด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยให้ลูกค้าลงรถขึ้นรถได้อย่างสะดวกรวดเร็วทันใจ เพราะว่ามีแสงสว่างนะคะ แล้วก็หูกระจกเขาค่อนข้างที่จะใหญ่เลยค่ะนะคะ มีสัญลักษณ์เตือน blind spot ด้วยนะคะ เวลามีรถแทรกมาจากทางด้านหลังด้านข้างนะคะ หรือว่าในมุมอับสายตาตรงนี้จะแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็หูกระจกเขายังสามารถปรับและพับไฟฟ้าได้จากประตูฝั่งคนขับอีกด้วยค่ะนะคะในรุ่นของ Ford Ranger Wildtrak Bi-Turbo 10 AT นะคะ ก็จะเป็นระบบ Push Start Smart Keyless นั่นเอง มีกุญแจอยู่ใกล้ตัวไม่ต้องหยิบขึ้นมาให้ยุ่งยากเลยนะคะ เพียงแค่ทำการสอดเพื่อทำการปลดล็อกรถนะคะ หรือว่าเวลาล็อกรถก็แค่แตะตรงนี้นะคะ ก็จะล็อกรถอัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากให้เสียเวลานะคะ บันไดข้างเดิมๆมาจากโรงงานจะเป็นสี ดำตัดกับบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ หล่อมากเท่มากนะคะ ตามด้วยเอกลักษณ์ของเขานะคะก็คือ ราวหลังคาขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้จะยกตัวสูงขึ้นจากตัวหลังคาด้านบนเลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆนะคะ ถ้ารถจอดอยู่นิ่งเนี่ยสามารถรองรับได้ถึง 300 กว่ากิโลกรัมเลยนะคะ แต่ถ้ารถ วิ่งนะคะ ก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 85 กิโลกรัมนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับสีตัวรถได้อย่างโคตรเท่นะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของนี่เลย roll bar นะคะ เป็น roll bar เอกลักษณ์ Wildtrak ติดมาจากโรงงานเดิมๆนะคะ เขาจะเป็นสีเทาดำกาไฟแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดมากับสีบรอนซ์เงินนะคะ ที่คาดยาวมาถึงตัวท้ายกระบะด้านหลังเลยนะคะ หล่อเท่เป็นเอกลักษณ์มีสไตล์มากๆเลยนะคะ มาดูกันที่ช่วงล่างกันบ้างนะคะ ในรุ่นของ Ford Ranger Wildtrak 6 Bi-Turbo 10 AT รุ่นนี้เนาะก็มาพร้อมกับโช้คช่วงล่างนะคะ เป็นโช้คกระบอกใหญ่นะคะ โช้ค monotube นั่นเองนะคะ ที่ตั้งอยู่นอกเชสซีนะคะทำให้ลดการกระแทกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็การทรงตัวดีเยี่ยมมากๆนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับแหนบถึง 4 ชั้นนะคะ ช่วยขนของได้มากถึง 1.2 ตันเลยนะคะ ตัวนี้ก็ทั้งหล่อทั้งเท่ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ บันไดข้างติดคู่ตัวโรงงานมาอยู่แล้วนะคะ จะเป็นบันไดข้างเวลาหยิบ ปีนขึ้นนะคะ ไปหยิบของท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปเหยียบล้อแล้วนะคะ กันชนท้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวกันชนด้านหน้าเลย แล้วก็ คันนี้นะคะ เป็นแบบเซ็นเซอร์รอบคันไปเลยนะคะสำหรับ Ford Ranger Wildtrak Bi-Turbo 10 AT เนาะกล้องหลังก็มีมาให้ซ่อนอยู่ใต้โลโก้ Ford แบบนี้นะคะ กระบะท้ายนะคะจะเป็นกระบะท้ายแบบ ฝาท้ายกระบะนะคะ ไม่ใช่กระบะท้ายฝาท้ายกระบะแบบผ่อนแรงนะคะ ผู้หญิงมือเดียวเปิดใช้งานง่าย ๆ ตัวกระบะ liner ติดตั้งคู่ตัวโรงงานมาให้อยู่แล้วนะคะ มีปลั๊กไฟบ้านนะคะ เวลาไปแคมปิ้งเสียบปลั๊กได้เลยนะคะ ต้มกาน้ำร้อนอะไรได้เลยนะคะ หรือว่า จะเสียบชาร์จแบตเวลาเปิดคอมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ กระบะท้ายเขานะคะ ก็ยังมาพร้อมกับตัวหนังสืออะคริลิกนะคะคำว่า Wildtrak แบบนี้ติดคู่ตัวโรงงานมาอยู่แล้วเนาะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Ford Ranger Wildtrak Bi-Turbo 10 AT นะคะ4x2 นั่นเองนะคะ ก็ พละกำลังแล้วก็สมรรถนะในการขับขี่ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ มาดูภายในกันบ้างค่ะ นี่ค่ะภายในนะคะ เริ่มจากหน้าปัดเลยแล้วกันไปมาพร้อมกับหน้าปัดเรือนไมล์เป็นรูปแบบดิจิตอลแบบนี้เลยเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะคะ เวลาใช้งานเนี่ยก็คือใช้งานง่ายๆ ผู้หญิงมือเดียวคือขับง่ายมากนะคะ ขับเดินทางไกลไม่ต้องเมื่อยล้าเลยนะคะ เวลาน้องหมวยขับไปส่งลูกค้าต่างจังหวัดก็คือบอกเลยค่ะว่าเบาสบายมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีปุ่มนะคะ ช่วยเหลือในการขับขี่ด้วยนะคะ เป็นปุ่ม Adaptive Cruise Control Stop and Go Lane Keeping นะคะ Limit นะคะ เว้นระยะห่างจากคันข้างหน้าก็คือ Setting ได้จากฝั่งพวงมาลัยด้านซ้ายไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนเลยนะคะ ถัดมาด้านขวาค่ะก็จะเป็นปุ่มควบคุมในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองนะคะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ จะออกแบบดีไซน์เป็นสีดำนะคะ เดินด้ายเหลืองส้มนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยค่ะนะคะแล้วก็ยังสามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทางด้วยนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของคอนโซลนะคะ ตรงนี้จะมีที่วางแก้วให้นะคะ ทั้งฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านข้างคนขับเลยนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นปุ่ม push start เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมในส่วนของไฟด้านหน้าตัวรถนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มแสงสว่างแล้วก็ลดแสงสว่างบนหน้าจอ Sync 4A กับหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเอง เวลาลูกค้าขับตอนคืนไฟมันจะแยงตาเนาะ อันนี้ก็ปรับลดได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปรับไฟสูงนั่นเอง ไฟกดต่ำนั่นเองนะคะ เวลาลูกค้ากรณีที่แบบว่าบรรทุกนะคะ ของท้ายกระบะค่อนข้างหนักจะทำให้ด้านหน้าเชิดขึ้น แล้วไฟมันจะเชิดตาม ตัวนี้ก็สามารถตั้งกดลงมาได้ถึง 4 ระดับเลยนะคะ ถ้าไม่ใช้ก็ตั้งไปที่0แบบนี้ค่ะ มาดูกันที่คอนโซลตัวรถกันบ้างนะคะ คอนโซลตัวรถจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ เดินด้ายเหลืองส้มแบบนี้ค่ะนะคะ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ไม่ใช่ค่ะ เป็นหน้าจอ Sync 4A นะคะ หน้าจอ Sync 4A ขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะคะ หรือว่า ลูกค้า touch screen ตัวนี้สามารถ touch screen ได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่ touch ง่าย ๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัดลงมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของ แอร์นะคะ สามารถปรับแยกซ้ายขวาอิสระได้เลยนะคะ มีพัดลมมีไล่ฝ้านะคะ แล้วก็ไฟผ่าไหม้อยู่ตรงด้านล่างนั่นเองนะคะ ถัดลงมาอีกค่ะ ด้านล่างจอนะคะนี่ค่ะ จะมาพร้อมกับ Wireless Charger นะคะ แล้วก็สายชาร์จ Type C USB มีรองรับทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะคะ มีบวกลบอยู่ทางด้านข้างด้วยนะคะ สับเกียร์ได้มันมือมากๆนะคะ การออกแบบหัวเกียร์เนี่ยเขาก็จะดีไซน์เป็นแบบแนวสูงนะคะ สีดำตัดบอลเงินตัดเทาแบบนี้นะคะ เดินด้ายเหลืองส้มแบบนี้หล่อๆมาให้เลยค่ะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วในรุ่นของ Wildtrak Bi-Turbo 10 AT รุ่นนี้ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Auto Brake Hold นะคะ เป็น เป็นระบบนะคะที่ช่วยให้คุณลูกค้าเนี่ยผ่อนแรงในการขับขี่ได้นะคะในกรณีที่ลูกค้าติดไฟแดงนะคะลูกค้าเหยียบเบรกจนรถจอดหยุดนิ่งสนิทใช่ไหมคะลูกค้าสามารถปล่อยเบรก พักเท้าได้ตามอัธยาศัย ตามที่คุณลูกค้า นี่ได้เลยเนาะก็คือพักเท้าแหละพูดง่ายๆนะคะเวลาลูกค้าไฟเขียวปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็แค่เติมคันเร่งแค่นั้นค่ะก็ออกตัวรถใช้งานง่ายๆนะคะในรุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง4โหมดกดจากตรงนี้นะคะก็เลือกได้เลยนะคะมีโหมดประหยัดโหมดปกติโหมดลากจูงแล้วก็ตัวถนนลื่นนั่นเองนะคะอยู่ในนี้นะคะแล้วก็เตือนขณะถอยจอดนะคะเซ็นเซอร์นั่นเอง มาดูกันที่กล่องกันบ้างนะคะกล่องก็ สามารถ ใส่ของได้เนาะมันก็มีขนาดกว้างและใหญ่นะคะแล้วก็มีปลั๊กแล้วก็มีตัวบุ่มลงไปเนี่ยเขาจะมีที่วางรีโมทนั่นเองกรณีที่แบบ แบตรีโมทหมดเนาะลูกค้าสามารถวางตรงนี้ได้เลยนะคะมันก็สามารถสั่งการสตาร์ทรถได้ง่ายนะคะ ประมาณนี้ค่ะลูกค้ามาดูกันที่เบาะกันบ้างนะคะตัวนี้จะมาพร้อมกับเบาะภายในนะคะเป็นสีดำนะคะเดินด้ายเหลืองส้มแบบนี้ค่ะและที่สำคัญตัวนี้จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะคู่หน้าได้8ทิศทางเลยนะคะคือเขาพรีเมียมสุดๆเลยนะคะสำหรับ Ford Ranger Wildtrak แบบนี้ Airbag มีด้วยกันทั้งหมด7ลูกเลยนะคะ นี่ค่ะมาดูที่ประตูคนขับกันบ้างนะคะตัวนี้นะคะเวลาลูกค้าจะเติมน้ำมันลูกค้ากดปุ่มนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ให้เด็กปั๊มเนี่ยเปิดถังน้ำมันแล้วก็เติมน้ำมันได้เลยนะคะแล้วก็เวลาลูกค้าขับ ไปบนท้องถนนเนาะตัวนี้จะเป็นระบบ central lock จะล็อกให้อัตโนมัตินะคะแต่ต้องระวัง เด็กนะคะเวลาลูกค้าเด็กนั่งอยู่แถว2เนาะต้องระวังเพราะว่าถึงระบบมันจะล็อกภายนอกเนี่ยแต่ว่าภายในมันยังสามารถเปิดลงได้ตลอดนะคะสำหรับฟอร์ดนั้นต้องระวังลูกค้าต้องล็อกเด็กไว้นะคะ ปุ่มล็อกเด็กก็คืออยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมคะจะมีเราถอดกุญแจออกมาแล้วก็หมุนตรงนี้ไปกึกนึงนะคะ ข้างในเนี่ยจะไม่สามารถเปิดลงมาได้นะคะ แต่ถ้าข้างนอกอาจจะสามารถเปิดขึ้นไปได้ก็คือกันที่กรณีมีเด็กนั่งข้างหลังนะคะแล้วเขามาแบบมาเปิดลงรถขณะเราขับขี่นะคะอันนี้ก็ล็อกไว้นะคะเขาเรียกว่าปุ่มล็อกเด็กนั่นเองนะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการปรับในส่วนของหูกระจกด้านข้างนะคะ ปรับ พับได้จากตรงนี้เลยนะคะเวลาปรับด้านขวากดให้ไฟขึ้นขวาค่ะแล้วก็ปรับตรงนี้เวลาปรับด้านซ้ายก็กดให้ไฟขึ้นด้านซ้ายแล้วก็ปรับตรงนี้นะคะตรงนี้ก็คือจะเป็นพับเก็บในส่วนของหูกระจกด้านข้างนั่นเองแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ กระจกบานกระจกคู่หน้านะคะจะเป็นอัตโนมัตินะคะกดแค่ทีเดียวแบบนี้ค่ะนี่ หูกระจกจะเลื่อนลงอัตโนมัตินะคะแล้วเวลาจะกดขึ้นปิดก็กึกเดียว เอาใหม่1 2 3กึกเดียวนี่เห็นไหมคะมันก็จะปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะนี่ข้างนี้ ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นหูกระจกด้านท้ายนะคะสำหรับห้องโดยสารเนี่ยมันจะเป็นแบบ manual อยู่นะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการเซตให้มันเป็นอัตโนมัติ4บานได้ไหมได้ค่ะ สามารถแจ้งน้องหมวยได้นะคะ ประมาณนี้เลยมาดูแถว 2 กันบ้างค่ะสำหรับเบาะแถว 2 นะคะ ก็กว้างขวางนั่งสบายมากๆนะคะ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับ Wildtrak Bi-Turbo แถว 2 นะคะแล้วก็มีปลั๊กเสียบชาร์จแบตใส่ชาร์จ Type C USB มีให้ครบเลยนะคะแอร์เย็นฉ่ำกันทั่วถึงแน่ๆนะคะสำหรับเบาะแถว 2 นะคะ ก็จะมีที่พักแขนด้วยดึงออกมามันก็จะมีที่วางแก้วนะ เป็นไงบ้างคะสำหรับ Ford Ranger Wildtrak Bi-Turbo 10 AT ขับเคลื่อน 2 ล้อรุ่นนี้นะคะ กับราคาค่าตัว 1,199,000 บาทนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะ เป็นโปรลดล้างสต็อกนั่นเองนะคะ ลดไปเลย130,000นะคะ เอามาลดช่วยดาวก็ได้หรือว่าเอาไปลดในราคาตัวรถก็ได้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจในรุ่นนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามานะคะ จองรถรับรถกับน้องหมวยได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0944968939 ค่ะ หรือว่า add ไลน์ QR Code ด้านหน้านี้นะคะ มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะสำหรับทีนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหมวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ